สวัสดีค่ะนักศึกษา ค่ะ สำหรับสตาร์ทอัพนะคะ Business Model สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ มันมีเครื่องมือที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเขียนแผนธุรกิจหรือว่า Business Model ได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือการใช้เครื่องมือนี้ค่ะ Business Model Canvas นะคะ หรือว่าย่อ BMC ซึ่ง คนที่ develop นะคะ หรือว่าคิดค้นเนี่ย ก็คือ คุณอเล็กซานเดอร์ ออสเตอร์วัลเดอร์นะคะ โอเค มาดูตัว Business Model Canvas นะคะ หรือว่าตาราง 9 ช่องนี้กันก่อนนะคะ คีย์สำคัญเลยเนี่ย เราจะต้องตอบคำถามให้ได้นะคะ อันแรกเลยคือ who อันที่สองคือ what อันที่สามคือ how แล้วก็อันที่สี่คือ money who คือใครคือลูกค้า เราทำสินค้านะคะ หรือว่า service ให้กับใคร 2 คือ what เราทำอะไร นะคะ 3 คือ how เราทำอย่างไร แล้วก็สุดท้ายคือ money เราทำแล้วมันคุ้มค่าที่จะทำหรือเปล่านะคะ ถ้าเราดูตาราง Business Model Canvas 9 ช่องเนี่ย ก็จะแบ่งเป็น ให้มองเป็นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา อันเนี้ยมันจะตอบได้ดีเลยนะคะ คนคิดก็คิดเก่งเหลือเกินเนาะ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยมันจะตอบเรื่องของ how ตรงกลางจะตอบเรื่องของ what ขวามือจะตอบเรื่องของ who แล้วก็สุดท้ายจะเรื่องของ money แต่ถ้าเรามาดูจริงๆอีกทีหนึ่งนะ ด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นฝั่งที่ เป็นเรื่องของ logical นะคะ เรื่องของสมองซีกซ้าย ส่วนด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ emotional เนาะ เรื่องของสมองซีกขวา เรื่องของ creativity เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้มันอาจจะบอกเราเป็นในๆว่าการทำธุรกิจที่ดีเนี่ย เราใช้ตรรกะ นะคะ logic อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วย และฝั่งที่ลูกค้าอยู่เนี่ยก็ ฝั่งเป็นฝั่งของ emotional ก็คือฝั่งของ creativity ความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าอาจจะมี Product หรือว่า Service หลาย ๆ อันที่ เอ๊ะทำไมราคาสูง แต่ลูกค้าก็ยังตัดสินใจซื้ออยู่นะคะ โอเค ทีนี้ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะเขียนแผนธุรกิจลง Business Model Canvas เนี่ย เราจึงเริ่มจากฝั่งด้านขวา คือฝั่งความคิดสร้างสรรค์และฝั่งของลูกค้าก่อนค่ะ เรามาเริ่มเขียนแผนธุรกิจกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มที่ช่องขวาบนสุดนะคะ ก็คือช่อง Customer Segments หรือว่าย่อ CS นะคะ ก็คือกลุ่มลูกค้าก่อนค่ะทำไมต้องเริ่มจากช่องขวาบนสุดหรือว่า Customer ก่อน เพราะว่าเราทำ Service นะคะ หรือว่า Product เนี่ย เราทำให้ใคร เราทำให้คุณลูกค้าของเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเริ่มที่โฟกัสที่ลูกค้าก่อนค่ะ ทีนี้หลายๆเทคนิคนะคะ เราอาจจะมีการคิดควบคู่กันไปกับ value proposition ก็ได้นะคะ ก็คือ 1 และ 2 เนี่ย สามารถคิดไปพร้อมๆกันได้นะทีนี้เริ่มที่ 1 ก่อนละกัน เราจะต้องระบุให้ได้นะคะว่าใครเป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะ หรือว่า target ของเรา ยิ่งระบุได้ชัดเจน ยิ่งลึกแค่ไหนยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเราจะสามารถที่จะนำเสนอคุณค่า แล้วก็สินค้าหรือว่า Service เนี่ยได้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายหรือว่า Target เราที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างเราอาจจะต้องระบุว่าลูกค้าเรานะคะเป็น Generation หรือว่ากลุ่มอายุไหน เช่นนะ ยกตัวอย่างตั้งแต่ไล่มาเลย Baby Boomer นะคะ หรือ Gen X ลงมา Gen Y หรือ Gen Z หรือ Millennials หรือ Gen Alpha นะคะ ข้อมูล Generation นะคะ ในช่วงวัยอายุแต่ละอายุนะคะ นักศึกษาสามารถไป search หาได้นะคะ ว่าเป็นช่วงอายุเท่าไหร่ เป็น Generation ไหน นอกจากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะต้องสามารถที่จะระบุได้ว่าไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมายเรานะคะ เขามีไลฟ์สไตล์แบบไหน Jobs to be done ของเขาคืออะไร Jobs to be done คือภารกิจอะไรที่เขาอยากที่จะ complete นอกเหนือจากนั้นนะคะเขามีรายได้เท่าไหร่รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะคะ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกลุ่มเดียว เราอาจจะตั้งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักหรือ primary target นะคะ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายรองหรือว่า secondary target ได้นะคะ ก็ อันนี้เป็นเรื่องของกลุ่มเป้าหมาย ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่า เราจะทำ product สุขภาพนะคะ แล้วก็เอ๊ะเราโฟกัสว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นคนทำงาน Y Gen X และ Gen Y สองกลุ่มนี้นะคะ เป็นเพศ สามารถระบุได้เลยนะเราบอกว่าเป็นเพศหญิงด้วย นะคะ แล้วก็ มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นสาวออฟฟิศ นะคะ ตั้งแต่ระดับ เพิ่งเริ่มทำงานก็คือ first jobber จนถึงระดับ senior management ก็คือเป็นผู้บริหารแล้ว นะคะ ที่ไลฟ์สไตล์ของเขาคือไม่มีเวลาในการดูแลสุขภาพตัวเองเท่าที่ควรนะคะ และ jobs to be done ของเขาคือต้องการที่จะลดความอ้วน และสุขภาพดี อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ โอเค ทีนี้อันถัดไปก็คือคุณค่า และ คุณค่าของสินค้าหรือ Service แล้วก็หรือบริการนะคะ ก็ภาษาอังกฤษก็คือ value proposition นะคะ หรือว่าตัวย่อคือ VP อันนี้เราคิดพร้อมกันไปกับ customer segment ได้เลย VP คืออะไร คือคุณค่าที่เราจะต้องมั่นใจว่า ลูกค้าเนี่ยเขา เสียเงิน จ่ายให้เราเนี่ยเขาได้รับอะไร ตอบโจทย์ความต้องการเขาแก้ pain points หรือว่าปัญหาที่เขามีอยู่ นะคะทำไมลูกค้าจะต้องซื้อเรา อันนี้คือคุณค่า ทีนี้ ในส่วนของเทคนิคในการ ที่จะรู้ว่า value proposition หรือว่าคุณค่านะคะของธุรกิจเราคืออะไรเนี่ย นะถ้าเราคิดไม่ออกเราอาจจะ ลองดูคู่แข่งนะคะหรือว่า competitive ที่มีอยู่ในตลาดว่าคู่แข่งเนี่ย มีจุดดีจุดด้อยยังไง แล้วเราดีกว่าเขาตรงไหน เราเอาตรงนั้นนะคะมาเป็นคุณค่า ของเรา ถัดไปนะคะช่องที่ 3 นะคะ เราจะไปที่ด้านขวานะยังอยู่ที่ด้านขวาอยู่ เราจะไปที่ Channel ค่ะ Channel ก็คือช่องทางในการขายนั่นเอง ธุรกิจเราเนี่ยเราจะต้องวิเคราะห์ให้ออกนะคะว่าเราเนี่ย จะใช้ช่องทางในการสื่อสาร ช่องทางในการส่งมอบสินค้านะคะช่องทางแบบไหน ดีช่องทางไหนดีจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยช่องทางเนี่ยมันจะลิงก์กับ Target ของเราก็คือต้องเป็นช่องทางที่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด เช่นนะคะยกตัวอย่าง ถ้าช่องทางเราเป็นออนไลน์เราก็ต้องโฟกัสให้ลึกขึ้นว่ากลุ่มเป้าหมายของเราสมมตินะว่า เป็นGen X หรือเป็น Baby Boomer ออนไลน์เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยเล่น IG กันหรือเปล่าแต่ เขาจะสะดวกผู้สูงวัยนะคะหรือว่า Gen X จะชอบเล่น LINE หรือเปล่า แล้วก็ต้องหาข้อมูลมานะคะ ให้ ช่องทางของเราเนี่ย ตรงกับกลุ่มเป้าหมายและมีประสิทธิภาพมากที่สุด หลังจากนั้นนะคะเป็น customer relationship นะคะ ก็คือการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านั่นเอง อันนี้มีความจำเป็นเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถใน ที่จะ keep หรือว่ารักษานะคะ relationship ความสัมพันธ์ให้กับลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง จะไม่เกิดการซื้อซ้ำและจะไม่เกิดการบอกต่อเพราะฉะนั้นนะคะrelationship เนี่ยก็จะลิงก์กับ channel ก็คือช่องทางและกับลูกค้าและกับ value proposition เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่าง customer relationship นะคะเช่นเราทำแคมเปญ มีบัตรสแตมป์ใน Line Application นะคะมีการทำโปรแกรม Customer Refer Customer บอกต่ออะไรแบบนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เราจบด้านขวาละ ต่อไปนะคะจะเป็นด้าน ล่างเนาะลงมาที่ด้านล่างก่อนค่ะ อันนี้สำคัญนะคะเพราะว่ามันคือรายรับนะคะของธุรกิจเรา เราก็จะต้องทราบว่าธุรกิจเราเนี่ยมีโครงสร้างรายได้ยังไงนะคะหรือว่า revenue stream นะคะตัวย่อคือ RS โมเดลรายได้ของธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ ความจำเป็นก็คือธุรกิจเนี่ยจะต้องมองให้ออกว่า เราจะสร้างรายได้ด้วยวิธีการไหน โมเดลไหน นะคะ เช่น เราให้เขาทดลองใช้ฟรีไปก่อน แล้วพอเขาต้องการฟีเจอร์อะไรเพิ่ม ก็จะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่เรียกว่า Freemium to Subscription หรือจะเป็น Membership Fee ก็คือค่าสมาชิก หรือรายได้จากค่าโฆษณา หรือ Advertisement หรือเป็นการซื้อขายปกติ one time payment นะคะ เป็นต้น โอเค เราก็ต้องระบุไปเลยค่ะ เป็นตัวเลขไปเลยนะคะ ในช่องด้านล่างขวา เราเสร็จด้านขวาแล้วค่ะ ถัดมาที่ด้านซ้าย ด้านซ้ายจะเป็นฝ่ายของ how แล้วล่ะ ที่ผ่านมาเราจบ who เนาะ เราให้ใคร what เราให้อะไรเขา เรามีด้านของรายได้อย่างไร ด้านซ้ายจะเป็นด้านที่ตอบว่า เราจะทำอย่างไรค่ะ มาเริ่มที่ ช่องที่ 6 นะคะ ก็คือ Key Resource ทรัพยากรค่ะ เราจะต้องมีทรัพยากรอะไรบ้าง เช่นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เงินทุนนะคะ เทคโนโลยีต่างๆ ทรัพยากรบุคคลนะ ต้องมีพนักงานกี่คนนะคะ อันนี้เราคิดพร้อมๆกันไปกับ Key Activity นะคะ ก็คือช่องที่ 7 ได้เลยค่ะ ก็คือ กิจกรรมอะไรบ้างที่จะต้องขับเคลื่อนธุรกิจ นะ กิจกรรมงานหลักของธุรกิจคืออะไร เราเปรียบเทียบกับคู่แข่งไปด้วยก็ได้นะว่าเขาทำยังไง แล้วเราสามารถที่จะสร้าง solution ใหม่ๆนะคะ ให้กับลูกค้าได้ยังไงบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ พื้นฐานง่ายๆเลยกิจกรรมมี R&D ตั้งแต่ R&D ไหม ต้อง Research and Development ทำวิจัยหรือเปล่า หลังจากนั้นทำเป็น Product ออกมา ต้องมี Production อย่างไร ต้องมีโรงงานไหม หลังจากนั้นต้องมีการวางแผน Marketing นะคะ การตลาดหรือว่า PR ก็คือการประชาสัมพันธ์หรือเปล่าอย่างไร ต้องมีหน้าร้านไหม ต้องมีฝ่ายขายไหม ต้องส่งสินค้าและบริการอย่างไร มีโลจิสติกอย่างไร นะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำไปพร้อมๆกับ Key Resource เลยอย่างที่บอกนะ เราก็ระบุเรื่องของคนนะคะ เรื่องของทรัพยากรได้เลยไปพร้อมๆกัน ระหว่างนั้นเนี่ยให้เรา พิจารณานะคะ ให้เราวิเคราะห์ดูว่า อันไหนที่เราทำได้ เองแล้วทำได้ดี เรามีความเชี่ยวชาญ เรา เก่งแล้วเราทำได้ถูก อันเนี้ยเราเก็บไว้ทำเองได้ แต่อันไหนที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราไม่เชี่ยวชาญ เราทำได้แพง แล้วเราต้องใช้ resource หรือว่าทรัพยากรคนเนี่ย เยอะมากขึ้น แล้วมันจำเป็นไหม มันคุ้มไหมนะคะ ให้เรา list ไปที่ช่องด้านซ้ายมือแทนนะคะ ก็คือ Key Partner ค่ะ Key Partner นะคะ ก็คือจะมาช่วยส่งเสริมเติมเต็มนะคะ ให้ธุรกิจเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็ทำได้ดี มากขึ้นนะคะ ด้วยอาจจะ สามารถที่จะทำให้เราบริหารจัดการได้ดีขึ้น เช่นยกตัวอย่างเรารู้สึกว่าโลจิสติกเราเนี่ยอาจจะทำให้สิ้นเปลือง Key Resource และเราก็ไม่เก่งด้วย เราก็หา Key Partner นะคะที่เป็นโลจิสติก ทำแทนเราเช่นยกตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สตาร์ทอัพนะคะที่เกิดขึ้นมากมายในทุกวันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมา fulfill เป็น partner ของเราในส่วนต่างๆได้นะ โอเค พอถัดมานะคะ สุดท้ายละก็คือ ลงมาที่ซ้ายล่างค่ะ ซ้ายล่างคือ cost structure นะคะ หรือว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ ที่เราต้องใช้ในการดำเนินธุรกิจของเรา เราอาจจะระบุเป็นค่าใช้จ่ายที่ คงที่ นะคะ และไม่คงที่ก็ได้นะคะ เช่นนะคะ ค่าน้ำ ค่าไฟนะคะ ค่าวัตถุดิบ ค่าแรงงาน ค่าใช้จ่ายทางด้าน Marketing การตลาดนะคะ ต่างๆ ทีนี้ สุดท้ายนะคะ พอเราระบุเป็นตัวเลขออกมาแล้วนะ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ เราก็จะเอาไปลบกับรายได้นะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมานะคะ ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เป็น income นะคะ ที่ จะได้รับกลับมานะคะสำหรับธุรกิจเป็น revenue นะคะ ก็คือกำไรที่กิจการจะได้รับกลับมานะคะ ขอโทษด้วยค่ะ โอเค ขอให้นะคะ นักศึกษาลอง เขียนนะคะแผนธุรกิจ ลองดูนะคะ ทีนี้แผนธุรกิจเนี่ย เราเขียนครั้งแรกเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบสำเร็จสมบูรณ์นะคะ perfect ในครั้งแรกหรอกนะคะ เราอาจจะค่อยๆเขียนนะคะ ค่อยๆทำแล้วค่อยๆเรานึกไอเดียอะไรออกมาได้เนี่ย เราก็ค่อยๆปรับแผนไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งสำคัญคือได้ทดลองลงมือทำนะคะ ลองเอาไป test นะคะกับกลุ่มลูกค้าดูนะคะ แล้วค่อยๆทำค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ลงมือทำนะคะ เราก็จะ เป็นนับว่าเป็นก้าวแรกนะคะของการเริ่มทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ ขอให้ มีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกกับการเขียนแผนธุรกิจสตาร์ทอัพค่ะ ขอบคุณค่ะ